สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลล์นุนะครับ ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ วันนี้นะผมก็จะเอารถนะครับ ตอนเดียวเพลาลอยนะ มาให้ลูกค้าชมนะครับ คือจะบอกว่าของผมเนี่ย ตอนเดียวเพลาลอยเนี่ยเห็นไหมลูกค้า มีจอดเรียงเป็นตับเลยนะครับแหมนะครับ มีเยอะนะครับ ลูกค้าเนี่ยดู รถเชิงพาณิชย์ตอนเดียวนะครับ ผมมีเพียบ แต่เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูคันนี้ก่อนนะครับ เป็นคันแรกนะครับ ทะเบียนเก้าเก้าเจ็ดสี่ตัวนี้นะครับ นะครับผมจะลงคลิปทีละคันทีละคันนะนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มดูคันนี้ก่อนเลยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็น Toyota REVO นะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าหมูป่าแล้วนะ นะครับ เป็นตัว สองจุดแปด นะลูกค้าดูรอบๆคันนะครับ สองจุดแปด ENTRY นะครับ นี่ นะครับ นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองจุดแปด ENTRY เพลาลอยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ใส่เป็น ที อี นะครับ ตัว E-Band นะ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบลายนี้นะครับ แจ้งลายได้นะ ผมเปลี่ยนให้มา ให้ได้ทุกลายนะครับ นะครับ ที่ร้านเรามีนะ แล้วก็เนี่ยยางใหม่แปะสติกเกอร์นะครับ ยังไม่ออกเลยให้ลูกค้ารู้นะ ว่าเรายางใหม่จริงๆนะครับ ยางปียี่สิบสามเลยนะครับ นะครับ ดูสีรอบๆคันนะ เนี่ย สีตัวนี้จะเป็นเทาดำนะครับ หรือเทาเมทัลลิกนะ ลูกค้าเนี่ย สองจุดแปด นะครับ คอกนะครับ คอกก็มาตรฐานนะลูกค้า นี่นะครับ เราใช้คอกแบบนี้กันเลยนะ อันนี้คอกเราก็แถมให้ฟรีนะลูกค้า นะครับคอกก็ใหม่นะ นะครับดูล้อนะครับ นะครับ เป็นเพลาลอยนะลูกค้า นะครับ ยางหลัง เอ็กซ์ ซี ดี ของใหม่ๆเลย นะครับ ให้ลูกค้าดูรอบๆคัน นะครับ ว่ามันใหม่มากนะลูกค้า คือรถที่ร้านผมมันจะคัดรถสภาพดีๆใหม่ๆให้ลูกค้านะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ารถพวกรถตอนเดียวเพลาลอยเนี่ยเป็นรถใช้งานนะครับ เราต้องคัดที่แบบว่าใช้งานน้อยหรือปีใหม่ๆให้ลูกค้า เพราะว่าการใช้งานที่ผ่านมาอาจมันจะใช้ใช้งานน้อยไงลูกค้า นะครับ เราจะคัดสภาพที่ใช้งานน้อยๆเพราะว่าลูกค้าเอาไปได้ใช้งานได้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ารถจะมีปัญหา นะเพราะเรามีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะดูสีเนี่ย สวยนะลูกค้า นะครับ เนี่ย นะครับ รถสวยกิฟแดดจะส่องนิดนึงนะครับ ลูกค้าช่วงข้างหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะลูกค้าราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่านะ นะครับ นี่ตัวนี้นะครับทำหุ้มหนังมาใหม่นะ เจ้าของเก่าเขาหุ้มหนังมาใหม่นะครับ จะเป็น ออกแนว วี ไอ พี นะครับหนึ่งๆก็สวยดีนะลูกค้านะครับ นี่เป็นหนัง อันนี้ก็ระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะลูกค้าเลขไมล์นะครับ เนี่ยเก้าหมื่นสี่พันโลนะครับ ไมล์มาเท่าไหร่ขายเท่านั้นนะลูกค้ากุญแจรีโมทนะครับสองดอกสามดอกเลยครับมีกุญแจสำรองอีกดอกหนึ่งนะครับธรรมดาอีกดอกหนึ่งครับได้มาครบนะคันนี้นะครับถือว่าคุ้มนะครับเบาะหนัง นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ห้าสปีดอยู่นะครับ ลูกค้า อืมมีจอมาให้แล้วนะครับ ก็ภายในก็จะประมาณนี้ลูกค้า นะครับ สวยกริบนะลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจนะ อย่าลืมติดต่อมาเบอร์ผมนะครับ เซลล์นุนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับ หรือ add มาที่ ไลน์ นะครับ at sign ห้าห้าห้าแล้วก็ P นะ ลูกค้า เดี๋ยวดูช่วงล่างนะครับนี่ช่วงล่างจะถ่ายยากนิดนึงนะลูกค้าจะอาจจะเห็นไม่ชัด นะครับนี่หัวแหนบเป็นตับนะครับโช้ค นะครับสี่ต้นฝั่งละสอง นะครับ นะครับ ไอ ดี ไลน์ แจ้ง ไอ ดี ไลน์ อีกทีนะลูกค้าตัวนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ใหม่นะลูกค้า at sign นะครับห้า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 ตองห้าเป็นแนวห้าสามตัวแล้วก็ P นะครับ จะเข้ามาที่ไลน์ผมเลยนะครับไลน์ร้านนะครับเซลล์ปฏิพัฒน์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจพวกรถตอนเดียวรถเชิงพาณิชย์ก็ทักมาได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ at sign ห้าห้าห้า P นะลูกค้า นะครับ อย่าลืมทักมาสอบถามมามาคุยกันได้นะ เรื่องอาชงเรื่องอาชีพนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมเซลล์นุนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวยกริบ